Good morning, ladies and gentlemen. This is the view on my hotel. Oh my God.
ผัวพามาพายเรือกูไม่ไว้ใจเลยแขนกูก็เจ็บเจ็บโอ้ยอีดอก แล้วดูท่าพาส่งกลับไปทำงานหาเงินเหมือนเดิมดีกว่ากูว่า Have a glass of champagne on the lake. สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นครับ ได้มีโอกาสไปพักที่โรงแรม Villa Bled นะครับที่ประเทศ Slovenia มา และคือมันจึ้งมากเพราะว่าโรงแรมแห่งนี้มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์โลกมาก ถูกสร้างครั้งแรกนะครับ โดย Austrian aristocrat นะครับ Duke Ernest Winterglas ในปี หนึ่งแปดแปดสาม หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็มีการสร้างวิลล่าขึ้นมาใหม่นะครับ ทับสถานที่เดิมนะครับ ถูกใช้เป็น Summer Residence ของ Yugoslavian dictator ในสมัยนั้นก็คือคุณติโต้นะครับ แล้วก็วิลล่าแห่งนี้เป็นสถานที่ในการ host แขกผู้มีเกียรติระดับโลกนะ อย่างเช่นผู้นำจอร์แดน ผู้นำญี่ปุ่น ผู้นำเกาหลีเหนือ ผู้นำสหภาพโซเวียตแต่มีความสำคัญระดับโลก
ล้วนแต่
อย่างเช่น Chancellor of Germany นะครับ คุณเฮลมุตโค Prince Charles Prince Albert of Monaco Spanish King แล้วก็หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ถูกใช้เป็นโรงแรมนะครับ แล้วก็ guest ผู้เข้าพักโรงแรม <laughs> เซเลบริตี้และผู้มีความสำคัญระดับโลก คือเขาได้มาอยู่ห้องที่เอ็ดได้นอนคืนนี้เอ็ดเลยอยากมารีวิว คือมันปังมาก ก็เดี๋ยวเอ็ดจะพาชมห้อง Junior Suite นะครับ ที่ Villa Bled นะครับ เข้ามาดูเลย ห้องใหญ่มาก น่าจะประมาณ แปดสิบ square meter พอเข้ามาเนี่ย คือทุกอย่างเขาจะคง interior ของเขาจะเป็น หนึ่งเก้าสี่ห้า แบบเขาสร้างหลังสงครามโลกนะ ก็เนี่ยกระจกกระจกก็คือ original เลยมาดูห้องน้ำไม่ชอบแต่พออยู่ไปแล้วแบบมัน harmony มันมีความแบบว่าอบอุ่น มันมีความแบบชอบมากอะแล้ว you มาดูวิวของห้องน้ำนะ เนี่ยเวลา you อาบน้ำไปอะไรอย่างเงี้ย you มาดูวิวนะ พันล้านมาก you ให้ใครมากับคู่แฟนใครมากับแฟน ใครมาแบบฮันนีมูนฮันนีมูนคือมันเป็นอะไรที่แบบมันดีมากแกอะตามมาพาไปดูโถงนะครับ คือห้องนั่งเล่นอะเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ มุมห้องนั่งเล่น ก็ทุกอย่างจะเป็น หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หมดเลย carpet จะเป็นอารมณ์เหมือนบ้านแม่สามีอะใครเคยติดตามเอละเอ็ดไป vlog บ้านแม่สามีจะเป็นอารมณ์นั้นเลย เป็น cozy homey แต่ interior มันก็ไม่ใช่สำหรับคนนะสำหรับเอ็ดเอ็ดว่ามันก็ดูตอนมาตอนแรกเอ็ดว่าเอ็ดว่าน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าเอ็ดไม่ชอบสีไม้สีเนี้ยแต่ว่าโอเคพออยู่ไปแล้วมันก็โอเคอะมันอบอุ่นอุ่นใจแต่ดูวิวดิวิวจากห้องนั่งเล่นน่ะแก เราตื่นมาเราจิบกาแฟเราแบบ เข้าใจปะเข้าใจมาเราจ่ายเราจ่ายเพื่อ facility แล้วก็วิวอะไรเงี้ยเราไม่ได้จ่าย decoration แต่เอ็ด appreciate นะที่เขายังไม่ renovate เอ่ ในส่วนของ interior อะไรเงี้ย ถ้าเปลี่ยนไปมันคงจะดีขึ้นแหละ มันคง up ราคาขึ้นเยอะกว่านี้เยอะ แต่เอ็ดชอบที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้นะครับ ห้องนอน คือมันนอนหลับฝันดีมาก เอ็ดนอนเลยรู้สึกแบบไม่มีแอร์นะครับ โรงแรมเนี้ยไม่มีแอร์ แต่ว่าอากาศแบบ by the lake อะมัน fresh แล้วมันแบบมัน harmony มันแบบ ไม่รู้ดิอะพูดไปแล้วหาว่าตอแหลขนลุก คือนอนหลับสบายมากแก Show them the wardrobe, please. ใครที่อาศัยอยู่ที่เยอรมันฝรั่งเศสเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นตู้อารมณ์ตู้อย่างเงี้ยแล้วมีมีกลิ่นไม้อะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัวเนี่ย ที่คณพุทธมีนส่วนตัวเนี่ยปกติไม่ค่อยชอบแต่พอหลังๆมาได้นอนโรงแรมที่เป็น luxury อะไรที่เป็น modern modern บ่อยๆอ่ะเรารู้สึกว่าบางทีได้ turn back time มามาได้ได้ interior ที่มัน original อย่างเงี้ยเรารู้สึกเรา appreciate มันจะเป็นคือของจริงสวยมาก เอฟ ซี น้ำเป็นสีเขียวมรกตในกล้องไม่ค่อย transfer เท่าไหร่ของจริงที่เห็นกับตานะ สวยมาก ต้องมาว่ะ <laughs> ยอมเหนื่อยบินมาเลยสองชั่วโมงแล้วนั่งรถมาอีกครึ่งชั่วโมงอีเหี้ยสวยอะดูดิแล้วข้างหลังเป็นภูเขา อีวิลล่าเนี้ยเจ้าของแต่ก่อนเคยเป็น former dictator เพราะฉะนั้นมัน choose the best for him แน่นอน คือโรงแรมอะ เอฟ ซี ตอนกลางวันน่ะงามมาก ดูดิ อันนี้คือห้อง breakfast room นะครับ แล้ววิว breakfast room ก็คือเห็นในตัว castle ไอตัวเกาะกลางที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ most picturesque view ของเมือง อันนี้คือ breakfast ที่ Villa Bled นะครับ ที่เขาให้ว่ามีอะไรบ้างอ่าก็มีเค้ก มีครัวซองนะครับ เป็น sweet breakfast สไตล์เยอรมันเลย คือจะบอกว่ามีความคล้ายเยอรมันมาก แล้วก็มีโยเกิร์ตโยเกิร์ตที่ดูแบบโอเคเลยนะ ไม่เคยเห็นแบรนด์นี้น่าจะเป็น local brand มีพวก dry muesli dry fruit เนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีพวกแบบเนาะ Italian style breakfast นะครับ มี American breakfast ด้วย คือจะบอกว่าที่เนี่ยตอนกลางคืนมันดูน่ากลัวน่ากลัวนะ แต่ตอนกลางวันแม่งคนละ vibe เลยดูดีมาก ทุกอย่างมันคือเหมือนเราแบบย้อนเวลากลับไปในอดีตหมดเลยอะแต่อย่างเงี้ยยังเห็นได้ตามโรงแรมตามหัวเมืองตามต่างจังหวัดนะเพราะเอสเคยเรียนภูมิศาสตร์เนี่ยเอสแบบไปต่างจังหวัดบ่อยมากแล้วแบบ breakfast ที่ต่างจังหวัดมันจะมีแบบพวกเออถังที่แบบใส่ชากาแฟใส่น้องใส่น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเหมือน turn back time นิดนึงนะเอสชอบนะ คือตอนแรกมาแล้วแบบเฮ้ยทำไมตอนคืนมันน่ากลัวจังแต่พอกลางวันตื่นมาแล้วคือแบบโอเคเลยอะนี่ทางไปคาเฟ่เหรอเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย จะไปเบลเวเดคาเฟ่นะครับ มันมีความออสเตรียฮังการีด้วยนะแถวเนี้ย เพราะว่าไอ้ castle ที่เอสเคยอยู่เนี่ย แต่ก่อนเคยเป็นของแบบ nobility ของเอ่อประเทศออสเตรียเนาะมันบอกว่าที่นี่คาเฟ่วิวดีมาก ไป <laughs> only open on the weekend นะคะ Belvedere Cafe แต่ว่าวิวเนี่ย มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลามาก เอฟ ซี นี่วิลล่าจากข้างนอกนะครับ ดูดีเลย เอฟ ซี คือถ้าไม่ได้เป็น hotel guest อย่างเงี้ยนะ เขาก็จะมาหาแบบ เอาเอาเสื่อมาอะไรเงี้ย มาปูอะไรเงี้ย ก็ได้นะ เอฟ ซี มันก็ชิลดีนะ คือมันเนี่ย เห็นปะมันมีพื้นที่แบบให้สำหรับทุกคนอ่ะ มันโอเคมากๆเลย จะมีเรืออย่างเงี้ยข้ามไปเกาะนะครับ ให้บริการก็ใครสนใจก็มาได้นะครับ แต่เอสไม่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ทำอะไรแบบนี้แล้วอะไม่คือไม่ไม่ได้เป็นคนแบบว่า อยากไปดูอยากไปอะไรขนาดนั้นแล้วก็คือมาถึงที่ก็อืมเน้นชิลๆนะครับ ในส่วนที่ Facility ที่โรงแรมเขา provide ก็คือมันจะมี private lake access นะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูแล้วก็เรือคานูนะครับ นั่งได้ประมาณ สี่ห้า คนก็คือรวมอยู่ใน ค่าห้องของโรงแรมนะครับ ก็ฟรี ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ hotel guest ก็อยู่ ก็เนี่ยเช่าเรือคานูเงี้ยฟรี ก็เดี๋ยวไปดูกันเก๋นะ นี่นะเรือที่บอกนะเขาปิดตอนเจ็ดโมงเย็นนะครับ ก็คือมาฟรีนะครับ ถ้าเป็นไม่ใช่ hotel guest ก็มาเช่าได้นะเหมือนกัน ประมาณเขาเปิดให้ Public Rent ด้วย แต่ว่าถ้าเป็น guest ของโรงแรมก็คือฟรีนะจ๊ะ อย่างนี้ คือ Hotel Facility ปังมาก Private Lake Access แล้วดูวิวดิ พันล้านป่ะ อยู่ตรงไอ้นี่เลยอะ อยู่ directly ตรง Tower แต่เราจะไม่ข้ามไป เรารู้สึกว่ามัน touristic นะครับ แล้วก็เราตอนเย็นเราจะมาได้เรือฟรีนะครับ ก็คือรวมอยู่ใน rate ของโรงแรมเลย ใครมานะ โคตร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  highly recommend คือตอนแรกเอจะไปอยู่โรงแรมที่ชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Grand Hotel ใช่ป่ะ แต่โชคดีมากที่แฟนตัดสินใจมาที่นี่ เพราะว่า เออ มันเป็นคือเจ้าของวิลล่าเก่าอ่ะ เขาเป็น former dictator นะครับ ก็คือคุณติโต้อะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้น he always choose the best for his life อยู่แล้ว และดูทะเลสาบ Bled น้ำใสมาก เอฟ ซี อันนี้คือทะเลสาบนะ ไม่ใช่สระว่ายน้ำนะอีดอก คือวิวพันล้านมาก เอฟ ซี มาทำอะไรที่นี่จ๊ะ ที่รัก พูดได้ไหม เอฟ ซี ได้อยู่นะ ไปพายเรือนะคะ อุปกรณ์พร้อมค่ะ แชมเปญเนี่ยโคต้านะคะ อีดอก เต็มที่ไม่รู้เรือจะว่างหรือเปล่าเนี่ย คนเยอะมาก ตายละ ผัวฉันก็เป็นง่อย มือฉันก็เจ็บ โอ้ย กูจะพึ่งได้ไหมเนี่ย
Oh, I need to memorize.
ค่ะ โอ้
Oh.
คงไปถึงพรุ่งนี้กูว่าจะไปไอร์แลนด์นะฮะ ถ้าจะพายอย่างนี้เรียกว่าสภาพได้ไหมคะ เอฟ ซี Baby be careful the boat in the back ผัวพามาพายเรือ กูไม่ไว้ใจเลยแขนกูก็เจ็บเจ็บ โอ้ยอีดอก แล้วดูท่าพายไอ้ห่า ส่งกลับไปทำงานหาเงินเหมือนเดิมดีกว่ากูว่า น่ากลัวมาก My favorite champagne and the million dollar view. How to open the champagne? Of course, it's Louis Ladurée. Travel always with style. Ooh. แกมันอยู่ข้างหลังเองก็ถามผัวว่าอยากขึ้นไปไหม มันบอกไม่ จริงๆไปจอดได้ด้วยนะ เพราะว่าอีโรงแรมที่เอสอยู่แม่งโคตรโรงแรมมาเฟียเลย เพราะว่ามันเป็น government own ไง โอนโดยโดยรัฐบาลอะไรเงี้ย ก็คือ เออไอเรือเนี่ยก็มานั่งได้ฟรีนะ ปกติก็ถ้ามาเช่าอะไรเงี้ย ก็น่าจะชั่วโมงละสิบไม่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าอยู่โรงแรม Villa Bled เนี่ย ก็คือ เออมาใช้เรือใช้บริการเรือได้ฟรี จึงมากจึงจิต เออ ไว้ใจนางนางก็พายได้อยู่นะ ถึงจะเกอะเกอะกังกังบงบงเบเบ้บ้าบ้าบอก็เหอะ แต่ว่าก็โอเคอยู่นะ แล้วดูวิวข้างหลัง เอฟ ซี พันล้านมากอีดอก แล้วฉันนั่งดื่มแชมเปญสวยๆเงี้ย แล้วผัวพายให้อ่ะ โอ้ย ทำบุญด้วยอะไรเนี่ย เพราะว่าเครื่องไตโพล่าหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะเนี่ย
You have sunscreen now.
I have โอ้ไม่ได้ดูไม่ได้อยู่ภูเก็ตนะ <laughs> อยู่ Lake Bled Slovenia ดูสภาพผัวสิ กลายเป็นมัมมี่ ตากแป๊บหนึ่งนี่คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ขาแบบแดงเลยอ่ะ แล้วนี่ฉัน เพราะว่าฉันใช้ Heliocare นะคะ ไม่เป็นไรเลย อยู่มาเป็นชั่วโมงละ หรือว่าหนังเราควายวะ What else can you do? Nothing but barking me
Maybe
that I'm enjoying my life here.
maybe I'm gonna show you some more here.
<laughs> If you throw me water, I'm gonna jump. Baby, if you throw me the water, I will jump.
Maybe.
I will jump. I swear to the God, I jump.
Then I'm not gonna pick you up.
It doesn't matter, but maybe the boat's gonna turn over.
But then baby gonna try.
Good.
If gonna continue like this, I'm gonna throw your phone to the water now.
How dare you? It's good. Are you gonna buy me a new phone?
No.
นี่ไง เอฟ ซี คาเฟ่ที่เอสพาไปตอนกลางวันอะแต่มันปิดอีดอกวิวแม่งน่าจะพันล้านเนาะแสงตอนพระอาทิตย์จะตกนี่คือที่สุดแล้วอะ เอฟ ซี น้ำมันใสจนเห็นน้องปลาเลยอะ เอฟ ซี ดูดิกำลังจะออกไปทานข้าวเย็นนะครับ ที่ในตัวเมือง City Center นะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อันนี้คือ City Center นะครับ มีเท่านี้แหละ so aggressive นะหืมไอ <laughs> รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย